สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ อันพบพ้อกันมื้อนี้น่ะบ่ได้หาอยู่หากินเลย มื้อนี้น่ะสาวดาวมาก้นมันพี่น้องเอ้ย มาก้นมันซอยอ้าย แบบอ้ายก้นมันสองคนสองผัวเมียเพิ่นว่าบ่ไปบ่มาก็เลยมาก้นมันซอยเพิ่น นี่อันนี้ก็คือโซนมันเนาะก็สิประมาณนี้เลย โอ้ พูนพูนแคมป่าพูนพักไก่นะคะเลาะลงดมลงอันนั้นแมนหมดเลยพูน พักไก่ปู โอ้ หลายไป แต่สองคนก้น เพิ่นก็เลยว่า อย่าได้ผู้ซอยสาวดาวก็เลยมาซอยเพิ่น ลงมาเฮาโซนมันแล้วแบบนี้นะ อ้ายกำลังงัดมันอยู่ เพิ่นงัดเธอ น้องนำเป็นคนนำ ดาวตัวน้อยโพดงัดบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ้ายงัดเธอ <laughs> หามันก็โหบ่ได้เยอะได้เด้ เออตัวนี้เยอะมันพี่เลยตัวนี้นะ นะ เออมันตาปู ตัวนี้โหเยอะนะ โห ข้าต่อไม้ปะ เออเงามันเยอะ เออตัว <laughs> โอ้ หาดแล่ตุบหนึ่ง ว้า โหเยอะเลย กว่าแห่น มันตาโป อย่างนี้จะบ่เยอะเนาะลำน้อย นี่ กะโหผสมลำอยู่ อีเขียวบ่นั่นน่ะ เขียวย่านนี่ ป้า ส่งละโหใหญ่แท้
บ่เห็นเขาดูได้อยู่
เออมันดก โหใหญ่ ส่วนหลายก็บ่แม่นสัตว์ใหญ่ปานใด อืม โอ้ ดกหนาอยู่ได้ นะ
นี่คือมาหา
มันยากเลยนะน้องไปพูดน้ำมันนะ น้ำมันเอาไปหาไปจากคุก นี่ มันหาวะ ตาโปกว่าอันนี้กัน นี่ไง นี่ไง
อีกคนก่อนนะคะ จะไปดูท่าได้ ไปยังไง ไปซะ เอาบ่หละมันบ่ซ้ำบ่ไปเว้นละ อีกคนเด้
นำไปนำมาก็ได้หลายเลยประมาณนี้ นี่ พักเทงบัดนี้ พักให้ไปเฮ็ดกินกินข้าวกินข้าวเทง ตอนแรกค่อยว่ากันไหม ได้พี่เลือกกินง่ายนะบัดนี้นะ อ้าว
ได้ปะ
ป่าทั้งหมดพี่น้องเอ้ย
ให้ไปโคบมัน
อายไปตึกป่า ป่าพี่เรือป่ากินแลบ อืม ได้ป่ากินง่ายกันบัดนี้ ไม่ได้โลกกินบัดนี้เนาะ ก้อยบ่ <laughs> เครื่องหอมกับบุมี่ส้มกับบ่พอเฮ็ดแบบง่ายๆปิ้งเอาพี่น้องสรุปแล้ว บ่ได้ก้อยซ้ำ
ที่แรงนี่กับฟันในมือที่แรง
โอ้ ตัวว่าง่ายๆชับสิกิน
หาพี่ได้ปุ่น
ไม่จ้านะ เดี๋ยวแฟนมันครบต้น